จะพาไปชมวัดนะคะ วัด nong bua นะคะ อยู่ใกล้บ้านนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ นี่ค่ะกำลังจะเดินไปนะคะ สูงใหญ่มากเลยค่ะ
ใส่ตรงกลางนะสิ
ผู้พันนี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ นี่ก็คุณยายก็มานั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้นะคะ วัด Phra That nong bua จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่อำเภอเมือง เป็นวัดที่มีชื่อเสียงและมีความสำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานี มีสถาปัตยกรรมที่งดงามและน่าสนใจ คือพระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ พระธาตุประจำปีมะเส็ง สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ครบรอบ ยี่สิบห้า ศตวรรษของพระพุทธศาสนาในปี สองพันห้าร้อย โดยจำลองแบบมาจากเจดีย์ที่พุทธคยาประเทศอินเดีย ภายในวัด เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และรูปปั้นพญานาคสององค์ ขนาดงดงามขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าพระเจดีย์ Phra That องค์สีขาว ตัดกับลวดลายสีทองอย่างงดงาม วิจิตรบรรจง ภายนอกเป็นภาพนูนต่ำ ที่มีองค์พระธาตุด้านนอก บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าสิบชาติ ด้านล่างรอบพระธาตุเป็นพุทธสาวกในบวรพุทธศาสพุทธศาสนา ส่วนฐานรองรับองค์พระธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ ด้วยพุทธ ด้วยพญานาคครุฑและยักษ์ ภายในพระเจดีย์เป็นที่ประดิษฐานพระประธานและพระพุทธรูปที่งดงามหลายองค์ นอกจากนี้บริเวณกำแพงแก้ว ประดิษฐานพระเจดีย์องค์เล็ก ไว้ทั้งสี่มุม งดงามด้วยลวดลายเทพพนมเทวดาต่างๆ ด้านหน้าองค์พระประธาน มีรูปปั้นพญานาคสององค์ ขนาดใหญ่คือท่านปู่กิจกนก และท่านย่ามณีเกตที่ประดิษฐ์ไว้คู่กัน ตามความเชื่อของชาวอีสานที่มีความศรัทธาในพญานาค เพื่อให้นักท่องเที่ยว ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล นี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาติดตามที่เขาจะเอ่อข้าพเจ้าและครอบครัวไปเที่ยวนะคะ วัดพระธาตุหนองบัวนะคะ หวังว่าจะ มีทำให้ท่านได้รู้แล้วก็เห็นว่าวัดอยู่ที่อุบลราชธานีมีที่วัดที่สวยงามมากนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ไปชมกันนะคะ ว่าสวยงามมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ และโปรดติดตามและติดตามครอบครัวเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เอ็นดู ครอบครัวเรานะคะ หวังว่าทุกเอ่อถ้าอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะคะ อืมมือใหม่ค่ะ ถ้ามันผิดพลาดยังไงก็เขียนมาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ